นะ แต่ตอนนี้พ่อแม่ต้องกตัญญูต่อลูกก่อน เพราะว่ายังพึ่งไม่ได้เขาบอกว่าลูกนี่คือแก้วตาดวงใจเลยนะ อีกหนึ่งผืนนะห้าร้อยบาทนะครับนะมาขออนุโมทนาในกุศลศรัทธานะขอจะมีความสุขความเจริญ เดี๋ยวไปทางด้านโน้นนะไปเข้าแถวทางด้านโน้นต่อไปก็ลำดับที่ หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสอง หนึ่งหนึ่งเก้าแปดนะหนึ่งหนึ่งเก้าเก้าเนี่ยมีเจ้าภาพแล้วนะ จองไว้แล้วนะหนึ่งหนึ่งเก้าเก้าเนี่ย เออท่านใดจะจองตัวเลขตัวไหนบอกได้นะสาธุชนนะ เออแต่ถ้าตองเก้าเนี่ยก็ต้องมาคุยกันนานหน่อย เชิญได้เลยนะสาธุชนท่านใดที่จะร่วมบุญร่วมกุศลนะครับนะ ผ้าป่าตุงเงินตุงทองนะตอนนี้ยังไม่เต็มนะ บริเวณด้านหน้าหลวงพ่อโตเนี่ยท่านใดจะไปทำบุญผ้าป่าตุงเงินตุงทองก็ขอได้เจอนะครับนะลำดับที่หนึ่งหนึ่งเก้าแปดนะเป็นของคุณนิยมโมพิมพ์ครอบครัวนะ หนึ่งถือห้าร้อยบาทนะก็ขออนุโมทนาในกุศลศรัทธา ขอมีความสุขความเจริญนะจากความสุขใจความสำเร็จในความปรารถนาทุกประการนะเชิญทางด้านโน้นนะโน่นนะเห็นไหมเสา ทางรางอธิษฐานเชิญป้าทางด้านโน้นนะครับนะ เชิญได้เลยนะครับนะ ต่อไปก็ลำดับที่หนึ่งสองศูนย์ศูนย์เชิญนะสาธุชนนะครับนะก่อนจะไปแพร่จะกลับนะหรือว่าจะไปทำบุญในส่วนอื่นก็ขอเรียนเชิญนะครับนะ เห็นคนอื่นห่มผ้าและอยากจะห่มบ้างก็ขอเรียนเชิญได้นะ หรือว่าจะไปถวายสังฆทานสังฆทานงานประจำปีเนี่ยถวายได้ถึงสี่ทุ่มเลยนะสาธุชนนะ ท่านใดที่จะทำบุญ